สวัสดีชาว MESISE ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องอั๋นนะครับ กับประสบการณ์ฝึกงานที่พิเศษสุด exclusive นะครับนี้จะมาสัมภาษณ์แบบใกล้ชิดใกล้ชิดกับน้องอั๋นเลยนะครับ สวัสดีน้องอั๋นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทางกล้องด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่มอสด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่การด้วยครับพี่การ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์หนึ่งที่รับชมทาง YouTube ครับ
สวัสดีครับ
ดีมากครับผมน้องอั๋นก็ วานอนสอนง่ายนะครับ น้องอั๋นครับทำท่านี้ให้ดูสักรอบนึงครับ ทำไมน้องอั๋นถึงคิดว่านิ้วเซ็กซี่ที่สุดครับ
ก็ตอนเด็กๆที่บ้านเขาบอกว่านิ้วยาวเร็วผู้หญิงครับ
อั๋นคิดยังไงถึงมาฝึกงานที่นี่ครับ
ก็อยากได้แบบอะไรที่ใหม่ๆครับ เห็นเพื่อนเขาไปแบบแต่แบบเขียนโปรแกรมเขียนเว็บกันนะครับ อันอยากมาแบบอะไรที่แปลกๆกับเขาครับ
ที่นี่แปลกนะครับ
ไม่ค่อยมีคนสอนพวกเนี้ยครับ ไม่มีเลยก็ได้ครับ
แล้วพื้นฐานที่มีติดตัวมาจากสำนักเป็นไงบ้างครับ
ก็ แบบพื้นฐานมากๆเลยครับ
พื้นฐานมากๆเลยพออ่านเข้ามาฝึกที่นี่เนี่ยครับได้อะไร เพิ่มขึ้น
ตอนแรกก็ จะเป็นพวกการบ้านที่แบบเป็น after ครับ ก็ทำไม่ค่อยได้ครับ ตอนแรกๆก็มีเพื่อนที่ชื่อวิทย์ครับ ช่วยสอนเยอะเลย ตั้งแต่แบบ พื้นฐานเลยครับ เวลาเขาสอนอะไรเขาสอนละเอียดดีครับ
การบ้านไหนที่ยากที่สุดครับที่อ่านทำ
โอ้โห ตอนแรกเข้ามาการบ้านเพลงเลยครับ ได้เพลงเร็วมาก
ได้เพลงอะไรจำได้ไหมครับ
ของ Slipknot ครับ พี่ฝ้ายเป็นคนเลือก มีช่วยงานพี่ปองครับ ที่ปั้นบ้านตอนนั้นนะครับ
บ้านได้กี่หลังครับ
สองหลังครับอ่านตอนนั้น
การทำ mini project ที่นี่ยากไหมครับอัน
ก็ยากครับ
ยากมากไหม
ยากครับ
แก้บ่อยไหมครับ
โหแก้บ่อยครับ
แก้ทุกวันไหมครับงาน
ทุกวันครับ
แก้ทุกวันพี่มอสก็แก้ทุกวันครับ mini project คือเรื่องเราจะไปภูเก็ตคิดเองหรือว่าจับฉลากขึ้นมาครับ
จับฉลากมาได้ครับ
รู้ไหมครับใครเป็นคนเขียน
ไม่รู้ครับ
น่าสงสารนะครับที่ได้หัวข้อยาก ก็เดี๋ยวเราไปชม mini project ของอั๋นกันก่อนดีกว่าครับ
But I love to fuck.
เราจะไปภูเก็ต ทวีปเอเชียมีสถานที่ที่ได้ยกย่องให้เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน ซึ่งสถานที่นั้นได้อยู่ในประเทศไทย และอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง ในจังหวัดภูเก็ตมีสถานที่ที่แนะนำอยู่ทั้งหมด 10 แห่งด้วยกัน อนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร วัดฉลอง วัดพระทอง แหลมพรหมเทพและหาดป่าตอง เมืองเก่าภูเก็ตชิโนโปรตุกีส หาดกะตะเกาะเฮ เกาะราไวย์ หาดไม้ขาว ของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ต กุ้งผัดพริกไทยดำ เกลือเคยภูเก็ต น้ำพริกกุ้งเสียบ แกงไตปลา ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก แต่ในปีพ.ศ. 2557 ได้มีวิกฤตการณ์ทางการเมืองไทย ทำให้สถิติการท่องเที่ยวในปีพ.ศ. 2557 ลดลง ถึงยังไงเราก็สามารถช่วยให้นักท่องเที่ยวกลับมาได้ เพียงแค่เราสามัคคีกัน
But I love to fuck.
โอเค เรากลับมาจากการดู mini project แล้ว <laughs> งานอันตลกขนาดนั้นเลยเหรอครับ ต้องหัวเราะกันนะครับ ก็ mini project อันเป็นยังไงบ้างครับ present ให้ฟังนิดนึงครับ
ก็สวยดีนะครับ
พี่เลี้ยงช่วยอะไรบ้าง
ให้เสียงเอฟเฟกต์มาครับ
เสียงให้เสียงเอฟเฟกต์เอา เขาโยนให้หรือเขาแบบมาดูตัวเองแบบเออแฟลชไดรฟ์ไปดึงเอาอย่างนี้ป่ะ
ก็ประมาณนั้นครับ
พี่เลี้ยงชื่ออะไรครับ
พี่มอสครับ
พี่มอสอาบน้ำไหมครับ
ไม่อาบนะครับ
เวลาคุยใกล้ๆเนี่ยเขามีกลิ่นตัวไหมครับ
ก็เป็นบางครั้งครับไม่ค่อยกล้าบอก
แล้วนอกจากพี่เลี้ยงที่เป็นพี่มอสเนี่ยยังมีพี่คนอื่นที่คอยช่วยเหลือเราอยู่ไหม
พี่โจพี่เดียครับ
พี่โจพี่เดียพี่ปองไม่ค่อยช่วยเหรอครับหรือว่าไม่ค่อยได้ปรึกษาพี่ปอง
ครับไม่ค่อยได้ปรึกษาอะไรครับ
พี่ปองจะเป็นด้านทีดีเป็นหลักนะครับ ก็ แล้วพี่เดียช่วยอะไรเราบ้างครับ ช่วยในการทำส่วนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ช่วยบอกว่าตรงนี้มันควรจะเป็นยังไงยังไงครับ
ครับพี่มอสไม่ค่อยให้คำปรึกษา
ก็ให้นะครับพี่มอส
ให้ดีไหมให้แนวไหนครับให้แบบว่าเทคนิคในการทำงานหรือแค่วิจารณ์ว่าเฮ้ยแม่งไม่ดีทำใหม่แค่นี้หรือว่าไงครับ
ก็สอนเวลาแบบตรงไหนแบบผิดอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมาสอนให้ครับ
พี่มอสบอกว่าน้องไม่ค่อยมาถาม แล้วก็สำหรับคนที่อยากมาฝึกงานที่นี่นะครับ ก็ทำผลงานดีๆครับ เราไม่ต้องการคนเก่งที่สุดครับ เราต้องการคนที่ มีใจให้องค์กรนะครับ สามารถช่วยองค์กรให้ MESISE เจริญเติบโตต่อไปครับผมขอบคุณน้องอาจมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทางกล้องด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่มอสด้วยครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ครับพี่การ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์หนึ่ง
สวัสดีครับ
พี่มอสบอกว่าน้องไม่ค่อยมาถาม พี่มอสปากเหม็นเลยไม่กล้าถาม